สวัสดีครับ วันนี้ good price จะมารีวิวเครื่องช่วยฟังขนาดเล็กที่สุด ได้รับความนิยมสูงที่สุด เป็น best seller ขายดีที่สุดของแบรนด์ CRONOS เลยครับ ซึ่งนั่นก็คือเครื่องช่วยฟัง CRONOS รุ่น CICT1 เครื่องช่วยฟังที่มีจุดเด่นที่ SPECIAL DESIGN ออกแบบมาให้มีขนาดเล็กเป็นพิเศษ เล็กจนไม่บอกก็ไม่รู้ ไม่ดูก็มองไม่เห็น สามารถปกปิดการมองเห็นได้มากถึง 95%เรียกว่ามองมุมไหนก็แทบไม่เห็นตัวเครื่องโผล่ออกมาเลย แถมยังน้ำหนักเบามาก จนเหมือนกับว่าไม่ได้ใส่เครื่องอยู่เลย ส่วนของไมโครชิปของ CICT1 เป็นระบบดิจิตอลนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ประกอบไปด้วย 2 ช่องสัญญาณประมวลความละเอียดเสียง ให้เนื้อเสียงละเอียด สัมผัสเสียงที่ดังชัดเจน จากหลายคลื่นความถี่ การปรับระดับเสียงเป็นแบบ self control ควบคุม volume ความดังได้ด้วยตนเอง ปรับเสียงให้ดังได้สูงสุดถึง 117 เดซิเบล และยังมาพร้อมระบบ Reduce Noise Automatic การลดเสียงรบกวนได้อย่างอัตโนมัติ ช่วยขยายเฉพาะเสียงพูด ทำให้เสียงที่ผ่านเครื่องช่วยฟัง CICT1 มีความนุ่มละเอียด ฟังสบาย ไม่ต่างจากหูคนปกติ และยังช่วยตัดเสียงที่ดังเกินไป แม้กระทั่งเสียงที่เป็นอันตรายต่อหูออกไปได้อีกด้วย นอกจากนี้เจ้าเครื่องช่วยฟัง CICT1 ยังมีให้เลือกซ้ายขวา เพื่อให้ผู้สวมใส่พอดีกับช่องหูมากที่สุด ตามหลักสรีรศาสตร์ จึงไม่รู้สึกอึดอัดและรำคาญตอนใส่ ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยสูงสุด และมาตรฐานการผลิตจากประเทศเยอรมัน เสียงดังชัดเจน ปลอดภัย มั่นใจได้